วันเด็กที่โรงเรียนอนุบาลภูสิงห์น่ะเป็นวันเด็กที่แจกขนมเยอะที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยนะ
นี่นะครับเราก็มาถ่ายทำนะครับ vlog นะฮะ vlog วันเด็กกิจกรรมวันเด็กนะครับ วันที่ สิบ นะครับที่โรงเรียนอนุบาลภูสิงห์นะฮะอำเภออำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะฮะตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบสองนาทีครับเราจะเดินทางไปที่โรงเรียนอนุบาลภูสิงห์กันครับไปกันเลย
ค่ำคืนนี้งานมองบนฟ้า
แม่หนูหิวข้าวหนูขอห่อหนึ่ง
ได้เลย
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลภูสิงห์นะคะ ซึ่งโรงงานผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวชุนกี่ของเราเนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมวันเด็ก สาม ปีซ้อนแล้วนะคะ และปีนี้นะคะ เรามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง และโรงเรียนเขาจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ตามกันเข้ามาดูเลยค่ะ
เพิ่งไปถามซ้ำเชยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามซ้ำเชยเอ้ยเอ้ยใครก็ไม่รักผมเอ้ยเอ้ยใครก็ไม่รัก
ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้
เดี๋ยวเราเข้าไปชมกิจกรรมภายในของโรงเรียนอนุบาลภูสิงห์กันเลยค่ะ เสียงดนตรีสนุกมากเลยนะคะ ตอนนี้อ่าเขาเริ่มกิจกรรมกันแล้วเด้อ
รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly อ๋อแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ส่งยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยโทษพอหนุ่ม bad boy bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อย ปล่อยเธอไปก็ไปหนุ่ม good boy ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจเธอค่อยมาบอก รอตรงนี้ให้เธอมา
คือวันเด็กวันเด็กที่โรงเรียนอนุบาลภูสิงห์น่ะเป็นวันเด็กที่แจกขนมเยอะที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยนะสามสามปีที่ผ่านมาเนี่ยโรงเรียนเนี้ยแจกขนมเยอะมากสปอนเซอร์เยอะคุณแม่มีวันนี้คุณแม่ขนมมาแจกไหม
เอามาค่ะ
เอามาเหรอ
ค่ะ
เลิศเขามีเยอะแบบนี้ทุกปีเลยเหรอแม่ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวหนูไปเอาขนมกันนะเนี่ยกองขนมอาจารย์เขาเขาผู้ปกครองให้การสนับสนุนแบบนี้ทุกปีเลยไหม
ค่ะทุกปีเลยค่ะ
ทุกปีเลย
แบบนี้ทุกครั้งเลย
แบบเยอะแบบนี้ทุกปี
แบบเยอะค่ะ
เด็กๆก็จะได้ขนมกลับบ้าน
แต่ได้ขนมกลับบ้านแบบคนละห่อใหญ่ ๆ เลยค่ะ
อ๋อผู้ปกครองที่นี่ใจดีมาก
ใจดีมาก
เออดูดูดูเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานนะว่าเขาแจกขนมยังไงแล้วเด็กแต่ละคนจะได้ขนมกันคนละกี่ห่อตามไปเลยค่ะ ไหนใครได้ได้ขนมกันกี่ห่อแล้ว
ได้สิบห
ได้กี่ห่อ
ได้เก้าห่อ
สิบห่อ ไหนใครได้เก้าห่อ แบ่งพี่ได้ไหมคนละห่อได้ไหม
ได้
ได้จริงไหม
ได้จริง
อ่ะงั้นเอามาให้ก่อน เฮ้ยน้องเขาให้ขนมฉันด้วยอ่ะ จริงไหม
จริง
อุ้ย เนี่ยน้องคนนี้ชื่ออะไรสวยจังมานี่ ชื่ออะไรคะ
ยูกิ
ยูกิไหนมองกล้องให้พี่หน่อย นี่ไงชื่อน้องอะไรนะ
ยูกิ
คำขวัญวันเด็กปีนี้คือ
โอกาสคือความเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
โอเคเลิศมาก เอาให้พี่เหรอขอกอดได้ไหม อุ้ยน้องเขาให้ขนมฉันน่ะเด็กโรงเรียนนี้น่ารักมากฉันขอขนมคนละห่อเขาให้ฉัน ฉันเห็นน้องคนสวยเมื่อกี้เขาขึ้นเต้นแสดงแล้วเขาสวยมากฉันประทับใจเขามากนะคะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องกันว่าน้องอยู่ปอไหนแล้วชื่ออะไรนะคะ บอกกล้องพี่หน่อยชื่อน้องอะไร
เหมยค่ะ
อยู่อยู่ปอไหน
ปสี่
ปสี่เหรอเมื่อกี้น้องเต้นเพลงอะไร
หนูไม่ได้เต้น
หนูไม่ได้เต้นจริงไหม ขึ้นเต้นแสดงแล้วเขาสวยมากฉันประทับใจเขามาก จริงเหรอสวยขนาดนี้หนูไม่ได้เต้นเหรอแล้วหนูได้อะไรบ้าง
ได้ตุ๊กตากับขนม
ขนมพี่ขอขนมห่อหนึ่งได้ไหม ได้จริงไหม ให้ห่อไหน ห่อนี้เหรอคำขวัญวันเด็กปีนี้อะไร
ขอให้ทุกคนมีความสุข
ขอให้ทุกคนมีความสุขโอเคนะคะ โอ้ยตอนนี้นะคะการแสดงของน้องๆได้จบลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูบูธข้างนอกนะคะว่าผู้ปกครองเอาอะไรมาให้น้องๆทานเป็นอาหารเที่ยงตามไปเลยค่ะ ตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดของผู้ปกครองนะคะที่เอาของรางวัลไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นขนมนะคะมาแจกกับน้องๆมีทั้งหมดสิบกว่าบูธเลยนะแล้วดูคนเยอะขนาดเนี้ยเขาเตรียมของกันมาเยอะมากฉ่ำๆเลยนะเอาดีๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บูธของโรงงานผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวชุนกีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีใครมากับเราบ้างวันนี้นะจ๊ะก็เป็นพี่หนิงนะคะ นักแสดงเก่านะนักแสดงใหม่หน้าเก่าเออนะคะก็จะมีน้องเมย์นะคะใดๆ อันนี้ชื่ออะไรคะ
วิวค่ะ
อันนี้ชื่อน้องอะไรคะ
พี่นาจ้ะ น้องวีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรคะน้องอะไรคะ
น้องเวยครับผม
เออน้องรวยค่ะ
มาครับ
น้องมาร์ค
น้องเบลฮะ
เออนะคะ ทีมงานชุนกี่ของเรานะคะก็พร้อมแล้วพร้อมแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมาเลยค่ะ
นักเรียนเคารพ สวัสดีครับคุณครูวันนี้หนูผมเรียนแล้วครับ สมุดดินสอพร้อมครับ วันนี้หนูตั้งใจเรียนครับเด็กนักข้างคนรู้ใจเรียนยังไง
อ่ะรสชาติเป็นยังไงบ้าง
อร่อยค่ะ
จริงไหม
จริงค่ะ
กินให้ดูหน่อยกินหมดไหมน่ะมันอร่อยจริงไหมน่ะ ใช่เหรอเราเจอแล้วนะคะน้องที่เราเจอในงานเมื่อกี้นี้น้องได้มาผัดไทยจริงๆนะคะ ทำได้ไหม
น่าจะได้ค่ะ
คิดว่าอร่อยไหม
น่าจะอร่อย
น่าจะอร่อยเดี๋ยวหนูชิมหน่อยนะอันนี้น้องน้องผัดให้คุณแม่กินเป็นยังไงบ้าง
ก็อร่อยค่ะ ปกติเขาก็ทำกับข้าวช่วยอยู่แล้วค่ะ
อร่อยเหรอ น้องก็ทำถ้วยว่าแล้วทำไมมันง่ายแสดงว่าน้องไม่กินผักเคียวเลยนะเนี่ยไม่ใส่เลย
ไม่กินค่ะ ไม่ชอบกินผัก
อ๋อโอเคค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ นะคะวันนี้เป็นยังไงบ้างพาลูกมา
คุ้มค่าอยู่เพราะได้กินผัดไทยเพราะว่าได้ลองผัดไทย
เอาคุณค่ะคุณมา
เห็นแต่ในคลิปแต่ไม่ได้แบบผ่านผ่านเห็นแต่ในคลิปไม่รู้จักแต่ได้เห็นตัวจริง
ใช่ไหม ใช่ไหมแล้วแล้วอันนี้น้องทำให้กินเป็นยังไงบ้างคะปกติน้องทำที่บ้านให้กินไหม
ว่ามี ใช่ ทำแม่ไปทำงานน้องก็ทำ
ใช่ไหมแต่นี้น้องก็ทำได้ใช่ไหม
ทำทำ
ทำง่าย
ค่ะ
อร่อยแล้วอร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อย
รสชาติได้ไหม
ได้อยู่
สองหนึ่งเป็น
ใครรู้คำขวัญ
เจมิ่งยกมือเลย
วันเด็กเจมิ่งอ่า ได้ให้น้องคนนี้ก่อนเออ
เออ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 
ดื่มสุราดื่มไปก็ไรค่ะ การพนันเล่นไปก็
ยัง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 สูบไปสูบไปก็ไรค่ะ
สูบบุหรี่ อะไรค่ะ
อ่าดื่มอะไร
หนึ่งวันชดื่มสุราดื่มไปก็ไร้ผล
เออ
การพนันเล่นไปก็ยากจน
เออ
ก็เป็นคนลดละเลิกจากบัวบาน
เออ
ก่อนจะเลิกเรียน เราต้องสุดคูณด้วยกัน ครูประจำชั้น บอกให้ท่องไม่ได้ไม่ให้กลับบ้าน ผมมีสุดคูณจากใจ อยากท่องให้เธอฟังก่อนกลับบ้าน บวกลบคูณหาร ผลลัพธ์ของผมมันเป็นแบบนี้ สองหนึ่งเป็นเธอสองสองเป็นเธอ
อ่าความรู้สึกวันนี้ในการจัดงานวันเด็กเป็นยังไงบ้างคะที่โรงเรียน
ครับก็คือก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณก่อนเลยนะครับ วันนี้เจ้าภาพโรงทานจากชุนกี่ก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวศรีสะเกษคือ จริงๆ เส้นนี้เป็นตำนานมากครับ ตั้งแต่เกิดมาคือเจอเส้นนี้เลย
เอา
แล้วก็ประทับใจมากเส้นนี้อร่อยแล้ววันนี้อ่าวันนั้นที่ผ่านมาคือดีใจมากเห็นข้อความเด้งมาในเพจโรงเรียน
เออ เออ
ว่าเอ้าทำไมท่านถึงมองเห็นเราทำไมถึงมองเห็นอนุบาลภูสิงห์ซึ่งอยู่ไกลตัวเมืองมากแล้วพอมาเห็นบรรยากาศแบบนี้อบอุ่นมากแล้วเด็ก
เออ
ๆ ได้ทำได้ชิมก็คือ
เออ
แอบถามเลยว่านักเรียนเป็นยังไงบ้างครับ อร่อยมากเส้นตำนานซุนกี่ศรีสะเกษอร่อยมากครับขอบคุณครับ
เออขอบคุณค่ะ พี่คุณครูคนนี้เขาแต่งตัวเป็นทหารนะคะ อาชีพในฝันนะคะ ขอความรู้สึกวันนี้
อ่าวันนี้นะครับ สนุกมากมีความสุขมากๆเลย
ใช่ไหมหนูเห็นนักเรียน
ใช่ แล้วแล้วพิธีกรเราก็สวยด้วยนะ อืม
จริงไหม
สุดยอด
นะคะ
ก็คือแล้วเด็กๆได้มาทำกับข้าวทำอะไรได้ฝึกด้วย เพราะว่าโรงเรียนก็ก็มีก็มีการสอนอาชีพเด็กๆด้วยครับ
อ่า
จะเป็นบางมันจะมีวิทยากรภายนอกนะครับ วิทยากรภายนอกมาทำไข่เค็มหรือมาทำพวกขนม
ค่ะ
อ่า
ก็คือเป็นการฝึกอาชีพเด็กไปด้วยในตัวนะคะ
ใช่ ใช่ซุนกี่มาก็เป็นการฝึกอาชีพเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่าเพื่อเด็กๆได้ไปขายผัดไทยขายอะไร
เลิ
ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ศ ค่ะอ่าใครเอออ่าอ่าอ่าเออ
อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยอ่ะอ่ะครูสัมภาษณ์
อ่าอ่าโอเคเออ
เออ
ใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยว โรงเรียนเราอ่ะทำก๋วยจั๊บเส้นชื่อยี่ห้ออะไรนะคะ
สุกไวค่ะ
เส้นสุกไวตราเมือง
ไทยค่ะ
ไทยเป็นยังไงลูกรสชาติก๋วยจั๊บของเราทุกวันเป็นยังไง
ขายของแล้วนะคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
มี
กอไก่ล้างตัว
เต็มสิบได้เท่าไหร่คะ
สิบค่ะ
สิบเต็มสิบได้สิบแต่คุณครูว่าเต็มสิบครูให้พันเลย
เออ
เส้นเหนียวนุ่มหนึบแบบ
เออ
เลิศที่สุดในภูสิงห์
เออ เออ
เยี่ยมมากค่ะ
เออคุณแม่
ก็ต้องใช้เยอะหม้อใหญ่เด็กสามร้อยกว่าคนค่ะ
คุณ คุณแม่เป็น
เป็นคุณครูที่นี่ค่ะจะเกษียณปีนี้
จริงไหม จริงไหมแสดงว่าคุณครูที่นี่จะเกษียณปีนี้อยู่รุ่นพี่เฟิร์นอ่ะพี่เฟิร์นมาอีกแล้ว
เอา พี่เฟิร์นคือใคร
โรงเรียนที่นี่เด็กเยอะค่ะ ถ้าใช้เส้นยี่ห้ออื่นมันจะสุกไม่ทัน ไม่ทันเวลาไม่ไม่ควรแค่สองคนค่ะ
อืม
ต้องใช้ยี่ห้อนี้ก็คือมันจะสุกเร็วค่ะ
อืม
สุกเร็วแล้วก็ทันเวลาเด็ก
ประหยัดเวลา
ประหยัดเวลาด้วยค่ะ
ทำทันเที่ยง
ค่ะทำทันเที่ยงค่ะ
คุณครูมีเวลาสอนเยอะขึ้น
ค่ะค่ะ
เลิศเห็นไหม
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะงานกิจกรรมที่โรงเรียนอนุบาลภูสิงห์นะคะสนุกมากนะคะเดี๋ยวรอเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะของวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ชะเอมขอตัวไปเก็บของช่วยเพื่อนๆก่อนค่ะบ๊ายบายจ้า
แกไม่ชอบฉันเหรอใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลย เมื่อตะกี้เพิ่งไปตามสามเชย เมื่อตะกี้
ชนเก
ผม